แล้วก็มีปืนอัพ2กระบอกนะครับผมเป็น M8 นะครับผมกับ AK มังกรนะครับน้องๆฮะ โคตรตึงนะครับน้องๆฮะ โอเคครับผมก็กราบน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้าน DID Store Shop กันอีกแล้วนะครับน้องๆครับผมก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวใส่โค้ดมาพร้อมกันเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะครับน้องๆฮะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนน้องๆโอเคครับผมสำหรับโค้ดวันนี้นะก็โค้ดแรกก็จะอยู่เลื่อนๆตรงนี้เลยนะครับผมน้องๆก็ไปใส่ได้เลยนะครับผมพี่ก็ไม่รู้มันจะใส่ได้กี่คนนะครับน้องๆก็มาเดี๋ยวตัวตรงนี้อีกนะครับผมวันนี้พี่มีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรนะครับผมนี่โค้ดนี้เลยนะครับผมน้องๆก็สำหรับใครนะผมสำหรับน้องๆนะครับผมที่แบบว่ามองไม่เห็นนะครับมันเล็กเกินนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับผมก็น้องๆก็ไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆฮะก็โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวน้องๆได้ไลค์คอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับน้องๆฮะมาเฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆฮะก็นี่ครับทุกคนมาดูยอดคงเหลือนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะจัดสักหนึ่งละกันนะครับน้องๆฮะก็จัดเป็นอะไรเดียวทุกคนกางเกงนอนไหมอะทุกคนกางเกงนอนดีกว่าครับทุกคนไปจัดเลยละกันนะครับทุกคน โอเคครับผมนี่ครับผมได้มาแล้วนะทุกคนเป็น ID กางเกงนอนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน ว่ามันจะโอเคขนาดไหนนะคุ้มขนาดไหนนะทุกคนไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็น ID นี้ครับทุกคน ID กางเกงนะครับผมกางเกงนอนนะครับน้องๆฮะก็จะมีนะครับผมกล้ามทองนะครับผมกางเกงนอนแล้วก็ หมัดไซตามะนะครับทุกคนแล้วก็จะมีผ้าปิดปากลาวานะครับน้องๆฮะมีหมวกมีหัวขาด้วยนะทุกคนแล้วก็มีปืนอัพ2กระบอกนะครับผมเป็น M8 นะครับผมกับ AK มังกรนะครับน้องๆฮะโคตรตึงนะครับน้องๆฮะแล้วก็มีท่าอื่นอีกนะครับผมท่าหัวใจนะทุกคน ID นี้คือเอาไปแอคสาวได้เลยทุกคนมีท่านั่งด้วยนะครับน้องๆฮะคือเอาไปแอคสาวได้เลยครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้ครับน้องๆครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมน้องๆก็ ใครที่ไม่เห็นก็นะครับผมกดคำว่าล่าสุดนะทุกคนจะได้เห็นคอมเมนต์นะครับทุกคนวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนอันนี้นะทุกคนได้อั่งเปาเยอะๆนะครับทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ